โอ้โห กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในสื่อสังคมออนไลน์เลยนะครับ เมื่อมีการขุดคุ้ยเรื่องราวของผู้ต้องหาในหลายแง่มุม จนกลายเป็นกระแสข่าวที่ใครต่อใครหลายคนให้ความสนใจเป็นพิเศษ ซึ่งข่าวในลักษณะนี้มีนัยสำคัญอย่างไร ไปติดตามเรื่องนี้จากผู้เชี่ยวชาญกันเลยครับ
ทุกวันนี้ก็มีเหตุการณ์ที่เกิดการฆ่ากันเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ถามว่ากรณีของเปรี้ยวทำไมถึงดังขึ้นมา ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะสื่อ คือสื่อก็มองว่าประเด็นนี้มันสร้างดราม่าได้ ขายได้ ก็คือจะเรียกคนเข้ามาในสื่อของเราได้ ในยุคที่ทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าสื่อหลาย ๆ สื่อพยายามเอาตัวรอด อยู่รอด ทำยังไงที่จะให้มีเรตติ้งสูง ๆ ทำยังไงจะให้มีคนเข้ามาอ่าน มียอดวิวเยอะ ๆ มียอดแชร์เยอะ ๆ มี engagement เยอะ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่ไม่สนใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นน่ะ มันคือจะเกิดผลอะไรต่อสังคม ขอแค่ว่าฉันดัง ฉันอยู่รอด มีโฆษณาเข้า มีสปอนเซอร์เข้า อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น คือมองกรณีที่หนึ่งกรณีของเปรี้ยวเนี่ย มันไม่ใช่จะว่าเกิดขึ้นกับทุกๆคนทั่วๆไป ไม่ใช่ว่าฆาตกร เอ่อ มีการฆ่ากันแล้วจะเป็นคนที่โด่งดังหรือเป็นที่สนใจทั่วๆไป แต่ว่ามันมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกรณีต้องยอมรับว่าเรื่องของหน้าตา หน้าตาก็ดูว่า เพราะว่าบางคนก็จะบอก อุ๊ย หน้าตาดีแบบนี้ทำไมไปทำแบบนั้น คือเราต้องยอมรับว่าเบื้องลึกของสัญชาตญาณของมนุษย์น่ะนะคะ เราก็ชอบชอบที่จะอยากรู้เรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องแรงขับทางด้านเพศ แรงขับทางด้านความรุนแรง อันนี้คือเป็นเรื่องจิตวิทยา จากเมื่อก่อนที่มันอาจจะเป็นข่าวแค่ซุบซิบซุบซิบทั่วไป แต่พอมันเป็นสื่อโซเชียลมีเดีย มันมีการขุดคุ้ย มันมีการที่เรียกว่ามันมีการเมาส์การนินทากันในอีกหลากหลายช่องทาง พอคนนั้นขุดขึ้นมาได้แล้วคนก็ตามเข้าไป ก็จะมีอีกหลายๆเพจก็รู้สึกว่าฉันก็ขุดได้ เธอขุดได้ ฉันก็ขุดได้ ก็เลยเป็นเรื่องที่ต่างคนก็ต่างขุดเรื่องราวของเปรี้ยวกันอย่างสนุกสนานจนจนไม่ได้มองว่าเขาคือคนคนหนึ่งเท่านั้นเองอะค่ะ
แล้วสื่อควรจะระมัดระวังในการนำเสนอข่าวแบบนี้อย่างไรดีครับ
ถ้าไม่คิดเรื่องของการขายข่าวทุกอย่างมันก็จะจบ หรือว่าถ้าสมมติว่าคนบอกว่าฉันรู้จักฆาตกรนี่แล้วฉันสามารถไปขุดคุยเรื่องมาได้ แล้วคนในสังคมไม่ได้สนใจ เขาก็จะไม่ขุดคุยต่อ แต่ถ้าขุดคุยแล้วกลายเป็นว่าคนสนใจ เพจนี้กลายเป็นเพจที่ดังแบบนี้ค่ะ มันก็จะยิ่งทำให้เอื้อต่อการที่คนก็จะอยากสนใจ แล้วก็ขยายวง แล้วก็ทำให้เด็กเยาวชนเนี่ยเกิดการเลียนแบบเพิ่มมากขึ้นได้ค่ะ
เห็นแบบนี้คุณผู้ชมก็ต้องพิจารณาสื่อที่เราเลือกรับข่าวสารให้ดีนะครับ ว่าสามารถทำหน้าที่ของตนเองได้ดี โดยไม่ชี้นำและชักจูงเรื่องราวต่างๆ มากจนเกินไปนะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการ Social by จุฬาลงกรณ์ University ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ